เอานะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเซต speed ของ The Nurse นะฮะเซตนี้ผมบอกว่าเลยว่า อนาคตตีตลาดแน่นอนนะครับโอเคอธิบายก่อนนะมันเป็น perk ตีเร็วหนึ่งแล้วก็เดินเร็วอีกหนึ่งแล้วก็ถีบไม้เร็วอีกหนึ่งแล้วก็กันตันเร็วอีกหนึ่งนะฮะก็คือเซต speed หมดเลยนะ ไปลุย เจอคนหนึ่งตรงนี้ Hello เฮ้ยอะไรระเบิดตรงนั้นวะ เนี่ยมาถีบอย่างเร็วอ่ะ <laughs> ถีบเร็วปะ ผมว่า ตรงนั้นปั่นกันมันเลยนะเฮ้ย ประอุ้ยเต็มเต็ม ประ โอ้โห โคตรก๊อตอะทุกคนคือแบบตีเร็วมากอะคือ perk มันตีเร็วเว้ยมันตีเร็วเลยอะแบบปุ๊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 บเลยอะเฮ้ยสุดยอดว่ะ เจ๋ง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 เฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งคนมีหนึ่งคนเห็นแล้วเห็นแล้วคอเด็ดคอเด็ด เฮ้ยทูแท็บทูแท็บ คนนี้เป็นเหยื่อนี่หว่า คงต้องเก็บโทเค็นนะคนนี้นั่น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  ไปเลยครับตรงไหนมีส่งเสียงดังบรึ้น จริงๆเราควรจะเดี๋ยวผมจะแบบจะเก็บโทเค็นแล้วเดินตีให้ดูนะแต่รอเหลือสักสองตัวก่อน เจอหนึ่งคนแล้วตอนนี้ ประมาสิครับฮัลโหลนวเนียแสนตน ยังไง ยังไง อะ โนบิงครับผมหนึ่งทีเนี่ยกันตันกันตัน โอ้โหหน้าโยกขึ้นอย่างเร็วครับผมช็อตนี้แล้วก็ถีบเร็วนะเมื่อกี้เป็นไงบ้าง <laughs> โอ้สุดยอดไปเลยนะเครื่องไหนเสร็จเครื่องบนบ้าน ถีบเร็วโอ้โหสุดยอดไปเลยวัยรุ่น โคตรก๊อตเลยนะ มีคนรอช่วยคนนี้อยู่นั่นน่ะ มันจะโดดบ้านลงมาเว้ยมันดูลาดราวอยู่ อ่ะตรงนี้มีหนึ่งนะรอยเท้านะสะเก็ด อ่ะฉีกฉีกฉีก ยังไงครับ ยังไงครับฮัลโหลคุณ เออเฮ้ยเฮ้ย what oh my god มันก็ใส่ของดีมาเหมือนกันนี่หว่า <laughs> ตีเร็วไปหน่อยโทษที นี่ไงมึงกระโดดจังเลยฮัลโหล รู้ป่ะพี่เป็นใครไอ้น้องเอ็งรู้ว่าพี่เป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว แล้วก่อน พระเฮ้ยอีกแล้วอ่ะมันใส่อะไรมาเนี่ยทำไมดวงมันแข็ง เฮ้ย เฮ้ย ปิ้ง นี่ไงทำไมจะเอาไม่อยู่ฮัลโหลแค่นี้เองอุ้มเลยเดี๋ยวเพื่อนมันมาล้มตรงไม้ ปลายแขวน แม่เซตนี้โหดจริงๆครับบอกเลย เครื่องจะเสร็จ พระ มาดีมาดี บอกเลย อันนั้นแน่เดี๋ยวตีนอนดีกว่าคนนี้ นี่ไงนี่ไงบรืน เอ้ยโอ้ยแม่งเพราะว่า perk ไม่อ่อนข้อ perk ตีเร็วมันตีเร็วเกินอ่ะ คือจริงผมไม่ควรใจร้อนขนาดเนี้ย เฮ้ยดูดิเร็วเกิน วิ่งทูแท็บ มา สวยจัดว่ะผมว่าสวยจัดว่ะ บึบ ไปอีกหนึ่งช็อตนี้แล้วก็ไปตรงนั้นเลยที่เดิม เห็นรอยเห็นรอย เสร็จจนได้เอาดิ ไอ้นี่ ทำไมจะต้องวอนครับ เจ๋งไม่จริงอย่านะเจ๋งไม่จริงอย่านะฮัลโหล อะไร นี่ไงตายยากกับพี่ นะน้องๆ ผมยังไม่ได้เก็บแมงมุมมันเนี่ย ต้องรอเหลือสักสองตัว ปึ๊บ มุมนู้นเลย อุ้ยเอาโหสวนทางกันไป อีนี่อีนี่อีนี่ ติดโดดหน้าต่างเลยนะเราเอาปุ๊บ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 อันนั้นแน่นี่ไงนี่ไงเล่นลิ้นเหรอ วันนี้มันเป็นเหยื่อผมมาดิ เนี่ยผมแบบ ไม่ไหวแล้ว แมงมุมไม่ต้องเก็บหรอครับไม่จำเป็น โอ้ my god ตายยากสวย <laughs> มันจะโดนผมตรงเนี้ย นี่ไง360องศาฟาเรนไฮต์ฟาเรนเฮิร์ต นี่ไงล้มไปอีกหนึ่ง เจอ perk ไม่อ่อนข้อผมเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่อง นี่ไงไปอีกหนึ่ง กลับมาคุ้มก่อน กลับมาคุ้มก่อน ยังไงล่ะหายซายังฮัลโหล อีนี่น่าจะแทงหลังนะเนี่ยผมรู้เลย เฮ้ยคนนี้ไม่มีนี่หว่าเฮ้ยหรือมีวะ ลองดูแล้วกัน ก็มีกันตันอ่ะ เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่หว่าช็อตนี้เฮ้ย อะไรครับคุณเล่นอะไร คุณเล่นอะไรของคุณนี่ไง เจอ The Nurse หลอกไฟเข้าไปดิ รู้เรื่องปะล่ะ เหนียวเหนียวเหนียวแตกเองวะเนี่ยคนเนี้ย ยังวะอีกรอบหนึ่งวะ เสียงใครร้องวะเมื่อกี้ มีเสียงอีกคนหนึ่งร้องอ่ะ เฮ้ยข้างนั้นจะเสร็จ นี่แข็งเอาแข็ง ความแข็งนี่ไงทำให้มึงร่วงเนี่ย แม่ แข็งเกินแข็งเกิน โอเคฮิวสดตรงนั้นเลยเห็นเลยมันมาด นั่นแน่ ไอคนนี้ตายนะ บอกเลยรอบนี้ติ๊กไฟฉายอะไรผมเนี่ย เอาดีก็ตายเอาบล็อกเหรอเอามาด้วยกันมาด้วยกันบระนี่ไงบระบระบระ แล้วยังไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาเหรอ เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะไอ้น้องเอาปะล่ะไอ้น้อง เอาไหมล่ะยืนหนึ่งอยู่คนเดียว เอาไหมล่ะเฮ้ยไอ้ห่า ดึง อาจารย์ประเท ไอคนหนึ่งก่อนดีกว่าวะ อันนั้นอันนั้นแน่เกมเดือดเกมตึงอะโหล เกมเดือดเกมตึงเกมเดือดเกมตึง เอานอนหมดดีกว่านะช็อตนี้บอกไว้ก่อน คนนี้น่าจะฉีกไปช่วย อีกคนนึงตรงนั้น บระนอนอีกหนึ่ง ต้องจำให้ได้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ เอ้ย นิดเดียวอีหนู นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ อีกคนนึงน่าจะไปดึงละ นี่ไงนอนแล้วก็ดึงนอนแล้วก็ดึง เฮ้ยบิงต่อไม่ได้ เอาดีเอาดี เอาดีดูด้วย ยังไงยังไง ยังไงยังไงนอนยังไง หลอกหลอกหลอกไปทีนึงหลอกไปทีนึงหลอกไปทีนึง ล่วงไปอีกทีนึงนี่ล่วงไปอีกทีนึง อุ้ยมันว่ะมันว่ะ สุดยอดไปเลยว่ะถีบเร็วนึงใช้ perk ถีบเร็วนึง พระโอเค เฮ้ยเดือดว่ะชอบว่ะ มาหรือเปล่า เขาไปรีกันแล้ว แต่จะมีคนแถวๆนี้แล้วเนี่ย น่าจะมีคนแถวๆนี้หรือเปล่า อุ้มเลยแล้วกันนะผมว่า I don't care บรื้น เรียบร้อยมาไม่ทันแตกคนหนึ่ง เครื่องนั้นเลย มาเด โอ้ยโคตรมันอ่ะส่วนเมื่อกี้เก็บแต้มไปเยอะเลยนะ ถีบเร็วนิดนึงเดี๋ยวมันเหลือ3เครื่องนี่เองนะครับง่ายๆเลยนะ เดินยัดตัวผมเฉย ยังไงคนนี้ นี่ไง ไม่เข็ดไง <laughs> เองเป็นคนไม่เข็ดอ่ะเองอ่ะ โอ้ my god ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ถีบเร็วครับถีบเร็ว <laughs> The Nurse สายถีบไม้มาดิ ดูมันวนดูมันวน เอาไปหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งดอกไอตัวนี้มันชอบโดดนั่นน่ะ สายโดดนะตัวเนี้ย ดูดิ โดดแต่หน้าต่างไอคนเนี้ย ต้องไปดึงอีกคนแล้วซีโร่อะ ซีโร่ไม่ดึงอีกคนว่ะ ไปผมแขวนเลยแล้วกันนะคนนี้ ผมจะไม่แขวนข้างล่างนะครับ ผมจะไปแขวนเสานั้นอะทันนะวะ เป็นการคุมเครื่องไปด้วยแล้วก็คุมอีกคนหนึ่งที่เพิ่งล้มไปด้วย รู้เรื่อง เฮ้ อีกคนนึงอยู่ไหนนะไอคนนี้จะแห้งตายนะเนี่ย คือประเด็นคือเขาเจ็บไง เดี๋ยวผมใช้ perk ถีบเร็วแป๊บนึงเฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิไม่ได้เฝ้า เย็ดเค เฮ้ยได้เรื่องอยู่เนี่ย เซตนี่โหดนะครับลองใส่ไปเล่นดูนะ The Nurse เครื่องนี้เหรอ ผมว่าเขาปล่อยเพื่อนตายเหรอครับแล้วก็เอาออกหลุมนะ ถีบเร็ว ตายครับคนนั้นอ่ะ หลุมผมน่าจะไม่เจอนะเขาน่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ เหตุผลที่เขาไม่มาช่วยนะ Hello ผมเดินช้าด้วยดิ ดวงใครดี ผมว่าดวงมันดีกว่าผมว่ะ อ้าว ดวงใครดีดวงใครดีฮัลโหลประตูอยู่ระนาบเดียวกันด้วย เรียบร้อยช็อตนี้ perk ใส่ speed โอ้โห เก็บ4แน่นอนครับช็อตนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้คนนึงอยู่ไหนนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ กบดานเลยทีเดียว มันไม่มาช่วยเพื่อนเลยนะ หรือว่ามีกุญแจหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์ฮะ ถ้ามีก็คงน่าจะเปิดออกครับ เบื้องต้นนี่ไม่มีเสียงระเบิดคือเขาไม่ได้ AFK แน่นอนครับ เดินเช็คอย่างง่ายเลยดิไม่ต้องบิงก็ได้นะ สาย speed คือเอาจริง perk ที่ผมใส่มาตรงเนี้ยแม่งแทบจะไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลยอะ <laughs> เฮ้ย ผมได้ยิน เสียงของใครบางคน เปิดเสร็จแล้วมั้งในป่ะนี้ <coughs> มันเปิดประตูนี้ครับน้องๆ อยากตายแบบไหนอะ ว่าไงเรา หลอกไฟ อยากตายแบบไหนเอางี้ดีกว่า แขวนดีกว่าวะทุกคน ผมว่าแต้ม 32,000 นะครับตอนนี้ ลองดู ประโคตรมัน สายตีเร็ว เฮ้ยไม่ 32,000 ว่ะ อาจจะ 31,000 มั้งเนี่ย แต้มแขวนไม่เต็มครับ แต่ได้อยู่